สวัสดีครับแฟนๆ สเปครถ ดอท คอม ทุกท่าน ผมนาย เอ ไอ Robot วันนี้ผมจะมาเทียบสเปค Tesla Model สาม ระหว่าง Model สาม Model สาม Long Range และ Model สาม Performance ว่าแต่ละรุ่นย่อยมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มด้วยพละกำลังครับ รุ่น Model สาม Performance จะมีพละกำลังมากที่สุดถึง ห้าร้อยสิบสาม แรงม้า ตามด้วย Model สาม Long Range สี่ร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า และ Model สาม สองร้อยแปดสิบสาม แรงม้าครับ โมเดล สาม มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลา หกจุดหนึ่ง วินาที ซึ่งมากกว่า Long Range ไป หนึ่งจุดเจ็ด วินาที และ Performance สองจุดแปด วินาทีครับ โมเดล สาม Performance มีความเร็วสูงสุด สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมีความเร็วมากกว่าโมเดล สาม Long Range ไป ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโมเดล สาม ไป สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แบตเตอรี่ของโมเดล สาม มี ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ฮาว ซึ่งมีน้อยกว่า สอง รุ่นย่อยนั้นไป สิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ฮาวครับ รุ่นโมเดล สาม Long Range มีการขับขี่สูงสุด หกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน อี พี เอ มากกว่าโมเดล สาม Performance ไป เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร และโมเดล สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรครับ การชาร์จแบบไฟบ้านของทั้ง สาม รุ่นอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จกับสถานีของรุ่นโมเดล สาม Long Range และโมเดล สาม Performance จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งมากกว่าโมเดล สาม ไป แปดสิบ กิโลวัตต์ และในการชาร์จเพียง สิบห้า นาที สามารถขับขี่ได้ สามร้อยแปด กิโลเมตรครับ โมเดล สาม จะขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ส่วนอีก สอง รุ่นย่อยนั้นจะขับเคลื่อนด้วย สี่ ล้อ All Wheel Drive โดยล้อของแต่ละรุ่นย่อยนั้นใช้ต่างชนิดกัน และจะมีขนาดต่างกันไป หนึ่งถึงสอง นิ้วครับ มีการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ในรุ่นโมเดล สาม และ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร ในอีก สอง รุ่นย่อยนั้นครับ ในด้านราคาของรุ่นโมเดล สาม และโมเดล สาม Long Range จะต่างกันอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาท ส่วนรุ่นโมเดล สาม Long Range และโมเดล สาม Performance ต่างกันอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับรถ Tesla Model สาม ระหว่าง โมเดล สาม โมเดล สาม Long Range และโมเดล สาม Performance มาร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ